Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ จัดหมอ้อจัดหม้งเดยกว่าตันออ้ยมันเวลาบายสองเม่กูขึ้นนั่นลาเขาไม่กินแผงอ้อนั่นไหนแมยกูมามามา,าม,มามามา เอาดื้อลารักกาบายสองละ่ะติีเผาก็มากตีหน่อยหมดอารมณ์กูไม่กินตล้วใชติหมกอารมณ์

বগা হাৰা মিংল